สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับเกม Mobile Legends เหมือนเดิมนะทุกคน เราก็ได้อยู่กับตัวละครของ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ซิวา น่านั่นเอง กับ skill ทุบ
Welcome to Mobile Legends!
ดาวประจำคลาสนะคะ
All troops deployed!
ซึ่งเนื่องจากว่าเป็นตัวโหมดที่เราชอบมากๆเลย โห คือเกมเราเริ่มมาแล้วเนี่ย คนอื่นไปกันตั้งไกลแล้ว ปกติมันจะมาพร้อมกันเนาะ ตามนั้นแหละ วันนี้นะเราก็
I will find you, my dear brother.
เราจะ ปั่นให้ชนะเหมือนเดิม ซึ่งหลังจากที่เราล้มเหลวกับซิวาน่ามาหลายครั้งแล้วนะคะ โห อีกแล้วเหรอเนี่ย นี่ความไม่ได้เหลี่ยมใส่กัน เฮ้ย
My faith
ตามเรามาจี ตามเรามา
is rock solid.
แรกๆนะคะก็ยังชิวๆอยู่ โอเคเราก็ทำการเวทมนต์เขานะคะ เฮ้ยเขาเขาเขาจีได้ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
The light shall be my sword.
เฮ้ย อย่าให้ได้ข่าวที่ขึ้นชื่อว่าเปิดเกมมาแล้วแพ้นะคะทุกคน นี่แหละคือสิ่งที่เราไม่ชอบ
Abyssal demons, you are doomed to perish.
เฮ้ย วันนี้ใครจะชนะก่อน วันนี้ใครจะชนะก่อนนะ นั่นนั่นนั่น มีเพื่อนมันมาด้วยกันแล้ว
The Lord of Light stands with us.
ตอนนี้นะคะก็คือ เอ๊ะ ทำยังไงกับค่า เอช พี เราดี เฮ้ย เราโดนล้อมรอบไปแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่ต้องห่วงเราวะกลับได้ค่ะ
For the people, I shall never back down.
เอ้ย ไม่ต้องดีกว่ามีคนช่วยแล้ว มันก็ดีไป เดี๋ยวเราทำการ เฮ้ย มามา มา
I will defend the Moniyan Empire
ตามมาลองปะ ไปไปด้วยกันปะ
to the death.
ไหนดูสิ เฮ้ย
Moniyan warriors,
โอ
show your teeth!
้ เราโดนมองเห็นแล้วนี่นา คิดว่าถ้าขึ้นเหลืองๆอ้าว
First blood.
ฝั่งตรงข้ามตุยไปแล้วค่ะเรียบร้อย ไม่ต้องห่วง เราจัดการเขาได้
If you want peace, prepare for war.
ลืมไปว่าฝั่งตรงข้ามมีเวสนานี่นา
An enemy has been slain.
ตอนนี้ก็คือเราเราก็ได้ทำการยืนล่อเขาไปก่อนนะคะ
Ally has slain.
ที่การยืนล่อ แต่ว่าการทำยืนล่อนานเกินไปก็ไม่ได้ ก็ไม่ดีนะ เพราะว่ามัน มันถือว่าเป็นการช่วยเหลือ คือเลเวลเรามันเพิ่งสามเองอะให้ทำอะไร ใครมันจะไปทำได้ มาปะตีดาวเถอะ คือเรา เราเริ่มเข้าใจวิธีการเล่นของซิวาน่าแล้ว หลังจากที่แบบรู้แต่ เอ่อ เดียรอส
I will find you, my dear brother.
ไล ล่า เวสนา
An ally has slain the turtle.
แล้วก็มาตีที่เหลือให้หมดไปเลย เราไม่จำเป็นต้องใช้ skill หรอก เราก็แค่ ปกติเดี๋ยวละ
Initiate retreat. Understood.
เอ้ย เราต้องถอยก่อนนะ ต้องถอยก่อน คือพวก คือพวกนั้นมันอยู่ตรงนั้นนี้ด้วย อ่ะ
Ally has been slain.
แล้วแบบมันลำบากนะ ดูทรงน่าจะตุย ตุยชัวร์ ตุยชัวร์ ไม่ต้องห่วงเราวาร์ปได้ เออ นี่แล้วก็ฟื้นฟูเพิ่มดีกว่า
An enemy has been slain. Request backup.
ดูสิ
Understood.
ฝั่งตรงข้ามเลเวลอะไรกันเอ่ย
Abyssal demons, you are doomed to perish.
อุ้ยไปสี่ไปห้ากันหมดแล้วอ่ะ ยังอยู่สี่อยู่เลย เราควรจะทำไงอ่ะซิวาน่า เออ นี้ดีกว่า วิธีการของเราคือ เราคิดว่าถ้าซิวาน่ามารอฟาร์มป่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ โดนโดนโดน ไม่ต้องห่วง ตรงนี้ขอขโมยแล้วกัน เฮ้ยดีดีมีตรงนี้มีตรงนี้
For the people, I shall never back down.
เราตีดีกว่า คือเรา ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ อ้าเราใช้ผิดทุกคน
Break!
เนี่ย สกิลเนี้ยชอบมัน
The Lord of Light
มันอันนี้ดี
stands with us. Launch attack!
เราคิดว่าถ้าเราไป ถ้าเราไปอันนี้ตรงเลน ตรงเลน E อ่ะ มันจะได้เปรียบ มัน
If you want peace,
รู้เรา เรารู้แล้วเรารู้ที่มัน
prepare for war.
เฮ้ยคิดว่ามาแล้วรอดอย่างงั้นไปเลย ไม่ต้องห่วงค่ะ เราก็แค่ กลางทัพเวอร์
Moniyan warriors,
เฮ้ยมันมีคนสู้ กันอยู่แล้วนี่นา
show your teeth! An enemy has been slain. An enemy has been slain. Holy light, heal! You have slain an enemy. Ally has been slain.
นี่ได้คิวหนึ่งแล้ว
Initiate retreat. My faith
ป้าป้าเดี๋ยวมาช่วย
is rock solid.
คนเห็นเวซาน่าปะน่ะ นั่นแหละ มันเธอกำลังจะมาต้องการมาตีเรา ว้าย นี่เราวาร์ปกลับได้นี่นา
Launch attack!
ถือว่ารอด
Ally has
อาบ้า
Launch attack! Lane. Our turret has been
ขอกลับบ้านมาเติมแป๊บเดี๋ยว
Abyssal demons, you are doomed to perish.
เดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวแพ้เวซาน่ากับฮานาบิ เฮ้ยพวกมันกลับไปแล้วอะทำไมเวลาเรา energy เราเต็มทำไมทุกคนต้องหนีเราด้วยอะ ตอนนี้นะคะซิวาน่าก็อยู่กับมิยะ
The Lord of Light stands with us.
แล้วก็ใครนี่ เนสนี่ใคร เอ๊ะ เราไม่ทำไมนักยิงมีแต่ตัวดีทั้งนั้นเลยอะ แต่เราอะ
If you want peace, prepare for war.
คือเราเนาะ มันแนวนักสู้เหมือนกันนักยิงอะไรประมาณนี้
Your team destroyed a turret.
ก็แนวนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็ เอ้ยฮานาบิขอได้ปะเรา ขอเธอได้ปะ
An enemy has been slain.
อ้าวหนีไม่ทันแล้วทุกคน กลับฐานก่อน คือบางตัวมันได้เปรียบคือยิงจากระยะไกลก็ได้นะอ้าวเราต้องบริหารใช้คิดว่าวันนี้จะชนะหรือจะแพ้นี่เราให้ตัวจิ๋วมาก่อน
Request backup.
ตัวจิ๋วมาแล้วเราก็ตีเลยอ้าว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 ฮานาบิมาเฉยเลย
Understood. Launch attack. Okay.
อ้ายทุกคนเฮ้ยไม่ต้องห่วงถึงเราเกมจะไม่ตายง่ายๆนะอ้าว
Slain.
ตุยไปแล้วค่ะทุกคนโดนเหยียบย่ำเลยอ้าวโดนบอมยิงโอเคงั้นเราดูใครดีดูมิยะดีกว่ามิยะไปไหนเอ่ยมิยะมีตรงนี้ต่ออ๋อหิวเลนอีก็เหอะเราเลยไม่เท่าไหร่กันแล้ว
Turret has been destroyed.
เราเจ็ดอยู่เฮ้ย
Team destroyed a turret.
หินไปสิบแล้วอ่ะเราคิดว่าเรา
Moniyan Warrior is under attack.
ต้องมาทำอะไรสักอย่างนั่นแหละต้องทำอะไรสักอย่างนั่นแหละมาเพิ่มเลเวลให้กับ ทีม
Ally has been slain.
แต่ว่าความจริงอ่ะคือเราเคยคิดจะใช้ระบบอันนี้นี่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 ตัวดูดอันนี้เรานี่นี่ชอบเลยคือทุกคนเห็นตรงอันนี้ปะ เอ เอส อี อ่ะนั่นแหละเราชอบเลยมัน
I will find you, my dear brother.
ดูด อันนี้เราอ่ะ นั่นแหละชอบมากเลยอ่ะ
Holy light,
เฮ้ยเราเผลอเราเผลอใช้ skill ผิดอันอ้าวเราใช้ซ้ำเพื่อ
The light shall be my sword.
รอไปเลยห้า สิบวินาที
Our turret has been destroyed.
คิดว่าการตามป่ามันมันจะได้ผล ปะ
Ally has been slain.
จะว่าไปนะก็เกือบได้เหมือนกัน
For the people, I shall never back down.
ตีได้แล้ว
Our turret is under attack. Ally has been slain.
ว้ายไม่ต้อง
An enemy has been slain.
ใครวิ่งตามเราไม่สนจ้าพิเศษค่ะน้อง
Push first. Okay. I will find you, my dear brother.
คือมันคือมันกำลังเปิด มาเวียนใส่คนแต่มันน่าจะตายบ่อยนะเนี่ยคือเราน่ะได้น้อย
Our turret is under attack. The light shall be my sword.
สุดเลยนะ โอ้โหไม่มีใครยอมแพ้เลย
Request backup. Our turret has been destroyed.
แต่ว่า งั้นเราก็มาแต่กันคือเราน่ะน่าจะเข้าใจว่าป้อมเรามันเหลือน้อยหรือเปล่าแล้วก็แต่ว่าศัตรูตรงข้ามน่ะคือมันมันชอบมาเป็นกลุ่มรวมกันนะแบบมันไม่อยากแบบอยากอยู่เดี่ยวๆแต่ก็ดีแล้วแหละเพราะว่ามันต้องช่วยกัน
Our turret is under attack.
เฮ้ยเลเวลแปดกับเลเวลสิบว่าไงกันเฮ้ยต้องมีคนช่วยเราตีค่ะอ้าวอ้าวหนีไม่ทัน
Killing spree.
เฮ้ยนี่มันตั้งเลเวลสิบเอ็ดเลยอะไม่แปลกไหนงานหน้าว่าไง
Our inhibitor turret is under attack.
อ้าว ตายไปแล้ว ดูซิเลเวลอะไรกันแล้ว ยังแปดอยู่เลยอ่ะ แต่คนอื่นไป เก้าไปสิบกันหมดแล้วอ่ะโอ้โห
Your team destroyed a turret.
คือเราเล่นเล่นไข่อีกแล้วเหรอ
Moniyan warriors, show your teeth!
แบบจริงๆอะนะ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห เห็นร่องรอยน่าสงสาร
For the people, I shall never back down!
ซิวาน่าเขาพูดว่าอะไรนะ ถ้างั้นก็ตามนั้นแหละ
Shut down!
เดี๋ยวเราก็จะ
My faith is rock solid.
ทำการ อยากลองจัดเซตแบบเอาดูกัน เอ้ย เปิดกันเปล่าอ้าวใช้ skill ผิดที่เอ้ย
I will defend the Moniyan Empire to the death.
เฮ้ย อ่ะ เรียบร้อยหนีไม่ทัน
Our inhibitor turret is under attack. Shut down!
ให้มาตีกระดูก โอ้โห คลิปใหม่มา
Ally has been slain.
คือแบบ มาได้ตรงเวลามาก
Request Launch attack!
โอ้มีเวสลีย์ด้วยนะคะ ว่าแต่เราจะไม่ อันนี้ไม่ใช่หรอ หนีห้าห้าเอ้ยห้าห้าหนีโอ้
The Lord of Light stands with us!
ทำไมชอบสลับกันด้วยเนี่ย แต่ว่าก็ได้เหมือนกันนะนะ ก็อาจจะแรกๆเราหน้าที่เอาซูต้อง
If you want peace,
ทำยังไงก็ได้ค่ะ
prepare for war!
นั่นไง คิดว่าศัตรูซะและเลสลี่ทีมตัวเองเนี่ยนะ แยกไม่ออก เฮ้ย เราคิดว่าเราน่ะจะไม่ควรเอาเวลามา
The light shall be my sword!
ฟาร์มป่าพวก เราควรจะเอามาทำอะไรมากกว่า
My faith is rock solid.
เดี๋ยวนะ ขอสั่งการอะไรบางอย่าง
If you want peace, prepare for war! Ally has been
น่าจะ น่าจะ เขาน่าจะตุยก่อนนะคิดว่า เอ้ย อ้าว หนีไม่ทัน
For the people, I initiate retreat down!
แต่ นี่นะคะก็คือเรา
Our inhibitor turret is under attack. Lord of Light stands with us. Initiate retreat.
เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยเราหน่อยโหอ้าว
Okay.
ตุยค่ะเรียบร้อย เฮ้อ คนด้านล่างก็มีใครช่วยเลยโอ้
Initiate retreat. Okay. Our turret is under attack.
เราเข้าเลเวลสิบแล้วคนอื่นไปสิบเอ็ดสิบสองกันเนี่ย แต่ว่า
Our turret has been destroyed.
เฮ้ย ลูคัสฝ่ายตรงข้ามมันสามแล้ว
Has been slain.
นี่ค่ะฟื้นเสร็จกี่นาที
Our inhibitor turret is under attack.
น่าดู ถ้าเราฟื้นเดี๋ยวเราค่อยไปหา อ้าว อ้าว
Our inhibitor turret is under attack.
คือเรายังไม่ฟื้นอ่ะทุกคนทำไง
An enemy has been slain.
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยว
Our inhibitor turret is under attack.
นะ
Our turret has been destroyed.
ไม่มีใครไปช่วยเลย
Killing spree.
วาร์ปกลับบ้านแล้วกันจ้า
Moniyan warriors, show your teeth! Under attack. Launch attack.
Abyssal demons, you are doomed to perish.
น่าจะแพ้รอบเนี้ยดูสิถ้าเรากดยอมแพ้คนอื่นเขาจะคิดไงกับเรา
I will find you,
Hang in there.
อ้าว
my dear brother.
ไม่มีใครยอมแพ้ ตามนั้นแหละค่ะ เฮ้ยหยินไปจัดการกับใครอยู่นะน่า
An ally has been slain. An enemy has been slain.
แต่เราไม่ยอมจำนนจะแพ้ไปของผู้อื่นคุณโอ้โห มันก็จริงแหละคือเราอ่ะ
I will defend the
An enemy has been
มันเพิ่งได้แค่
Moniyan
slain.
สิบเอ็ดเอง
Empire
แต่คนอื่นมันไปสิบสามสิบห้ากันหมดแล้ว
to the death.
แล้วก็แต่ละตัวก็มีแต่ตัวเหลี่ยมๆทั้งนั้น
Holy Light Shield!
ขอกระบวน energy แล้วกันจ้า ไม่ใช่สี energy สี ค่าเลือด
The enemy has slain Lord.
นั่นศัตรูส่งบัฟมาแล้ว โอ้ my god อาทุกคนเราเราตุยแน่เลย โอ้โห
Initiate retreat. You have been slain.
โอ้ย หนีไม่ทันทุกคน เราควรวาร์ปเราควรไปซ่อนตามพุ่มหญ้าเราไม่วาร์ปไปแต่แรก
Shut down. Double kill.
โห
Down.
สม มาก
Enemy double kill. An ally has been slain.
คือแบบลงทุนขั้นสูงสุด
An ally has been slain. Our base is under attack. Initiate retreat.
แพ้ชัวร์ค่ะ ชัวร์ชัวร์ดูจากสภาพแล้ว แพ้เลยทุกคน
Defeat.
นี่แหละชีวิตคนเล่นซิวาน่าไม่เป็น แรงโลกอีกแล้วค่ะ อยู่แต่กับเดลสามเดลห้า อ๋อลืมไปเรามีแต้มป้องกันดาว เฮ้ย อย่างน้อยก็ยังโชคดี สามจุดหนึ่งโอ้โห ดี พี เอส ไปต่อเนื่องเลย ความทนทานก็ยังสูงอยู่นะ หือไม่สูงหรอก ขนาดเมียยังยังตุยแปดเลย อะไรเนี่ย หยินตุยเก้า ก็ตามนั้นแหละ บ๊ายบายนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไม่รู้จะชนะหรือจะแพ้
The shadow.